สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge ยิ่งเกายิ่งคัน หรือจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามนะคะ อาการคันนะคะเป็นหย่อมๆก็โดยเฉพาะบริเวณต้นคอเชื่อมต่อไปไหปลาร้า เอว สะโพก ขา ข้อศอก และหลังมือ แต่ละจุดนะคะก็มีผื่นขึ้นต่างกัน บางจุดก็เป็นเม็ดใสคล้ายหิด บางจุดก็เป็นผื่นแดงวงกว้าง แต่ที่สำคัญก็คือยิ่งคันยิ่งเกา ยิ่งเกาก็ยิ่งคันค่ะ เรื่องเล็กน้อยแต่บ่งบอกว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ คนที่มีผิวแพ้ง่ายเมื่อเจออากาศเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ก็จะเกิดอาการคัน ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าไม่ว่าเราจะเหงื่อออก มดกัด ยุงกัด คนอื่นเป็นแป๊บเดียวหาย แต่เราเป็นนานมาก หรือมีปฏิกิริยามากกว่าคนอื่น คนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังส่วนใหญ่นะคะ ผิวค่อนข้างจะแห้งระคายง่าย แค่ล้างจานซักผ้าบางทีมือลอกเป็นผื่น ลองสังเกตมือ ซึ่งเป็นจุดที่ต้องสัมผัสสารเคมีบ่อยๆดูนะคะ ว่าแห้งลอกเป็นขุยไหม บริเวณข้อพับเป็นตำแหน่งที่มีเหงื่อและฝุ่นสะสม มีอาการแดงหรือคันไหม คันบริเวณคอที่สัมผัสปกเสื้อและส่วนที่อับชื้นไหม อาการต่างๆนะคะ เหล่านี้ก็จะบ่งบอกว่ามีแนวโน้มเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ เพราะผิวค่อนข้างไวต่อการตอบสนองสิ่งแวดล้อม มีอะไรมากระทบนิดหน่อย เกิดอาการแพ้ได้ง่าย ผิวแห้งทำให้คัน เมื่อคันก็เกา ผื่นก็ขึ้น 5 ข้อสำคัญเปลี่ยนพฤติกรรมปรับไลฟ์สไตล์นะคะ ข้อแรกนะคะก็คือกลับถึงบ้านนะคะ ก็รีบอาบน้ำ ล้างเหงื่อหรือฝุ่นออก ใส่เสื้อผ้าใหม่ อย่าให้เสื้อผ้าหรือชุดชั้นในรัด ยิ่งรัดยิ่งถูยิ่งคันค่ะ 2 นะคะ ใช้สบู่อ่อนๆ ไม่มีน้ำหอม หรือไม่มีสาร Preservative นะคะ หรือมีคำว่า No Preservative หรือ For Sensitive Skin ค่ะ 3 นะคะ ทาโลชั่น หลังอาบน้ำทุกครั้ง เลือกโลชั่นที่ไม่มีน้ำหอมหรือสารเคมีนะคะ ไม่ควรใช้โลชั่นประเภทไวท์เทนนิ่ง เพราะมีกรดผลไม้ ยิ่งทายิ่งระคายยิ่งเห่อนะคะ 4 นะคะ กินยาแก้แพ้ เป็นยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนค่ะ ที่คุณหมอสั่งเท่านั้นนะคะ ห้ามซื้อยากินเองเด็ดขาด 5 นะคะ รักษาด้วย phototherapy นะคะ โดยใช้แสงอัลตราไวโอเลตคลื่นความถี่เพื่อ การรักษาผื่นผิวหนังโดยเฉพาะค่ะ เพื่อช่วยกดภูมิในร่างกายไม่ให้ไวต่อสิ่งแวดล้อม โดยให้คนไข้นะคะ เข้าไปยืนในตู้รับการฉายแสง 1-2 นาที อาทิตย์ละ 2 ครั้ง อาการดีขึ้นจึงค่อยๆลดปริมาณฉายแสงน้อยลงค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆทายาและกินยาตามปกติ โรคนี้นะคะจะรักษาหายได้ หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคนไข้นะคะ เมื่อผื่นดีขึ้นก็ต้องระวังตัวเองในการใช้สบู่และโลชั่น งดการใช้อารมณ์มากๆนะคะ หรือเครียด หากรักษาหายแล้วกลับไปมีไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมแบบเดิม ก็ย่อมกลับมาเป็นโรคนี้ได้อีกค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คนที่มีอาการเป็นภูมิแพ้ผิวหนังก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ ลองปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หากเรื่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ อยากชมคลิปใหม่กดติดตาม สำหรับวันนี้ Nack Knowledge ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ